สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับเด็กๆเนาะค่ะ
กินเอื้อดาวให้
เด็กๆมาเจอกันรวมกันค่ะ เด็กๆทุกคน
ไม่ใช่ถือมองนี้แหละ
ตุ้ย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณค่ะกำลัง
มาเด้อกินข้าวแลง
มาพ้อกันค่ะ มาพ้อกันมื้อนี้
ให้คนไป
ตุ้ยเพิ่นมาธุระเนาะค่ะ มาธุระประมาณมื้อสองมื้อค่ะ
เดี๋ยวเสียไง
อ๋อ
คุณแม่มาส่ง
เรียกเช็คถึงมันมีอะไรก็คือ
ค่ะ มาฮอดพี่น้องเอ้ยแนว
รู้ไหมคะไม่ถือไปเลยว่าอนุบาลเลยแบบเปลี่ยนออก
คิดพ้อกันก่อนหมู่ค่ะ
ถ้า
ไอชาบูว่าซั่นค่ะ พากันสั่งชาบูมานั่งกินอยู่ทางร้านเนาะค่ะ เพิ่นมากับน้อง ต่อม ต่อมต่อมแต้ม <laughs> ค่ะเพิ่นมากับน้องสาวค่ะ มาเฮ็ดธุระ เรื่อง ถ่ายคลิป
โอ้ถ่ายคลิป
เอา
ไลฟ์สด
ไม่เอาป้าอ่านป้าไลฟ์สดบ่ได้ป้าเนี่ยบ่เห็นตัวหนังสือ
ขนาดไม่ตัดแว่นมาแล้วเนี่ย
ป้าไปตัดแว่นมาแล้วป้าก็บ่เห็นคือเก่าอันใส่เห็นตัวหนังสือใหญ่อยู่เด้ตุ้ยแต่ว่าอันเวลาหันนั่นนะมันวิ่ง พุ่นค่ะมื้อนี้ก็ คือเก่า สาวสาวชาบูเนื้อย่าง ปีหน้าป้ารุณก็สิบ่ได้เฮ็ดนาหลายแล้ว
กินด้วยดี
เพราะว่าเพิ่นนิยม
โอ้ยแม่ขายหน้าซื้อเนื้อย่างกิน
น้องดาวว่าขายนามาซื้อเนื้อย่าง
ถ้าแต่แห่งบอกหนูอยู่กับรุ่นเหมือนเจ้าว่าเอาข้าวสารมาขายว่าซั่น
ไผ
ถ้าอยากเมนในไหลชนหนู
เอาป้าบ่แพงเด้ล่ะหนูก็เอาเฮ็ดขาย
หนูก็เลยว่าข้าวสารมาแต่ไสนั่นนะบ่ได้เฮ็ดนา
เอามาแต่เหล้าป้ารุณก็ได้ตัวเหล้าใหญ่อยู่ <laughs>
เนี่ย
ไม่ต้องบอกมึง
อ๋อ
ก็ เนี่ยก็
อื่นเธอก็สิสมัคร
ว่าในยินเลยมันเพียบอกยัง
ฮะ
เอามาจากเหล่านึง
โอ้โอ้
บ่ว่าหันนั่น ป้าสีไว้บักหลายสอบหนึ่งเขามีแต่เม็ดงามๆพวกหนูบ่ไล่ขายให้แม่ แม่ก็มาหนึ่งกินเบิดล่ะ
เอา
ชี้ไหม
แม่สีใหม่ก็ได้คันพวกหนูจะขายนะ
ขายที่เลยอะดาว
หืม
ขายที่เรา
เออต้องขายแล้ว
แต่ว่าต้องสั่งถุงแบบใหม่มาให้แม่เด้อ มันจั่งจะบ่แตก
ก็หยอก
ค่ะ
มันดิ้น มันยังไม่ตาย เออ
กินอย่างเดียว <laughs> แต่ว่าเบิดมื้อเด้ค่ะนี่เบิดมื้อบ่กินข้าวกินน้ำมากินยามข้าวแลงรอบเดียวเลยจอด เพราะว่าช่วงนี้น้องๆก็พากัน กำลังมาปรึกษากันเรื่องการขายของเนาะค่ะน้องดาวก็ มื้อนี้เนาะมื้อนี้คิวของน้องดาวบ่
มันเชื่อดาวค่ะ
มื้อนี้คิวของน้องดาวค่ะ
แพ็คเขาหัวหมุนอยู่
แพ็คของไปส่งค่ะแล้วก็
เต้ยกับน้องพากันเถียงกันสิฆ่ากัน
อ๋อ
แพ็คของแล้วมันอัน ลุงหน้าลุงหลัง
เออ มันต้องมีผู้ช่วย <laughs> เอาเป็นหยังตุ้ย มันต้องมีผู้ซอยแม่นบ่น้องเขต มันต้องมีผู้ช่วยใช่ไหม
แม่นอยู่
มันถึงจะไม่หลงหน้าหลงหลัง <laughs> นี่นะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งภาพบรรยากาศเด็กๆเฮาเนาะค่ะ
แซ่บอยู่เดะครับ
จิ้มมาด้วยน่ะ
พากัน
เอาอยู่บ่จะเอาจานมาเดี๋ยวจานมาให้
มาพ้อกันอีกรอบเนาะค่ะก็มานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันค่ะง่อมแง้มง่อมแง้มพี่น้อง
ใส่กินเลย
เอาเรื่องเอา
ข้าว ใส่ไม่ได้ โตแบบเพื่อนหน้านะ มันเป็นรสชาติเนี่ยแต่ว่ามันเค็มกว่านี้เครื่องปรุงมันหลาย
เขาสอนลงมากก็ลง
พอแล้วพอแล้ว
อัน
มันไปใช่ละ
พอแล้ว
นี้อัน แม่นแล้วเพิ่นพากันกินนั่นอิหยังก็ตอนกุ้งกับตอนปลาหมึกเบิดแล้วจงแต่น้ำยำไว้
ยังนะ
หันมาลวกมาม่าใส่
ขอโทษ
ฮะ
มันดีปิ้วไหมคะ
บ่เอาก็ได้
เอาไปรถ อรรถรสในการกิน แกบักหน้าถามหาสมๆอีกนะ ไม่ต้องปรุงรส
บีบใส่เอาเลย
ยำ
เออผักหอมบ่เอาก็ได้บ่กิน
โอ้ยเนี่ย
ปลาหมึกปลาหมึกนี่ล่ะ
เอาปลารุ่นคือมีดเถอะ
เอาฟังเบิ่งอยู่
เอา
ตาเราคือเว้าแรงแท้นะ
ไม่หิวเขาแล้ววะ
อัน บ่เดะปากก็เว้าหูก็เสียงเลียงฟังทางอื่นนะโอ๊ยเป็นนิสัยของป้ารุณเนาะ <laughs>
ฮะ เอาอรรถรสในการกิน
นึกว่าแบบคือสูตรสูตรหนูกับสูตรเลยล่ะมันคนละสูตร
มาว่าข้างเหนียวว่าดีอะเพื่ออะไรมันเละ
ไอ้
เพื่อหลายมันแสบดีนี่ข้าวเหนียวพอดี
ทางน้องเคสเป็นคนกินจืด กินจืดคือกันกับป้ารุณบ่กินเผ็ดบ่กินอันนี้เนาะแต่ว่าเอื้อยดาวบัด
สุดจัดประหลัดบอก
เข้ม
ทั้งเข้มทั้งเผ็ด
แบบเผ็ดโลดนะ
อันที่ว่าเข้มอยู่พัดกะเพรามื้อนั้นแม่นบ่
อ้ายบ่เข้มเด้อ
อ๋อ
กินได้อยู่
<laughs> ในที่สุดก็หมดใช่ไหมนี่
แล้วก็พริกใส่อีกบ่นี่
อืม
มันเผ็ดว่ะ
ปกติ ฮะ
มันเผ็ด
มันแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
มันเกี่ยวหยังกัน
เขาคงบอกไปฉันละเพื่อมันเข้ากันเลย
<laughs> นี่นะคะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะทีมเด็กๆเฮา
เที่ยงกันได้กินจนว่ากินแล้ว
เพราะว่ามื้อนี้ป้ารุณนั่งเป็นบอดี้การ์ดให้ <laughs>
งานรุนนั่งให้กำลังใจ
เออ
การกิน
น้องดาวอย่าไอ
เอาสิยาน
<laughs> น้องดาวอย่าไอ <laughs> สงสัยน้องดาวจะเป็นไอเรื้อรังแล้วล่ะคือไอมานี่บ่แม่นเดือนแล้วบ่ลูก
จัก
แม่ว่ามันเดือนกว่าแล้วเดะ
ตั้งแต่ มื้อนี้เดือนนี้เดือนยังมกรา ตั้งแต่วันที่28 27 28เดือนที่แล้วนะ
อืม
เผ็ด
อืม
เฮ็ดหนูบ่เผ็ดเดะ
เผ็ด
เนี่ยค่ะช่วงนี้เด็กๆเฮาเนาะค่ะก็พากัน กินข้าวกินหยังเนาะค่ะกินชาบูแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ว่าจะพากันเก็บร้านแล้วค่ะเก็บร้านเรียบร้อยแล้ว น้องพอดีน้องดาวเพิ่นไปส่งของเพิ่งมาค่ะ ค่ำๆเนาะค่ะ <laughs> พากันกินข้าวแลงนำกันทีมงานเด็กน้อยเฮาค่ะเพราะว่า ตุ้ยเองก็มาธุระเนาะค่ะมาธุระมื้อสองมื้อนี่ละมั้งค่ะ ก็จะเดินทางกลับค่ะ
หอบเสบียงกลับบ้าน
<laughs> ลูกสาวป้ารุณหอบเสบียงกลับบ้านค่ะ
ได้ไรเมียสู
เอ้ามื้อเช้าแม่บ่ได้เปิดเด้ลูก
อ้าวผู้เปิดอะนะ
แม่ยายมั้ง เห็นไหม
นี่
นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งภาพบรรยากาศทีมงานเด็กน้อยเฮาเนาะค่ะ มาพ้อกันกินข้าวแลงนำกันคือเก่าล่ะค่ะ ตอนนี้เราเริ่มจะปิดร้านแล้วค่ะ
พ่อเลยกูไป
<laughs> ไอ้ตอนเช้าแม่เป็นผู้เปิด ตอนแลงให้หน้าที่เป็นของลูกเป็นผู้ปิด <laughs> ตอนแลงมาค่ะพี่น้องอากาศเย็นเย็น คล้ายๆจะหมอกแห้งนะคะหมอกน้ำหมอกลงแห้งเนาะค่ะช่วงนี้ค่ะ เพราะว่ากลางคืนมากลางเว็นมานี่ค่ะกลางเว็นมาจะแดดแห้งกลางคืนมาหมอกแห้งค่ะ ค่ะเดี๋ยวจังไดมื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นเดี๋ยวป้ารุณสิ อัปเดตสถานการณ์เรื่องการก่อสร้างบ้านน้องเคสเนาะค่ะแล้วก็ อาจจะมีตุ้ยนุ้ยเข้ามาแจมนำเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวจังไดคลิปนี้ป้ารุณจะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พี่เคสกิน น้องดาวอ้อพี่อ้อน ไอ้น้องเคสกินพี่ดาวเป็นผู้เมียน <laughs> เป็นคนเก็บค่ะเดี๋ยวจังไดคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
เป็นคนเก็บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจป้ารุณเนี่ยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ